วอร์มไปด้วย support หน่อยไหม
เออเล่นง่าย
<coughs> มันจะให้หยุดอยู่บ้านเหรอ
เออ
<laughs>
เอ๊ะทำไมคนอื่นได้หยุดอยู่บ้านกันวะ
คนไหนวะ คนที่ติดเชื้อนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูทำงานเฉยเลย
คนอื่นคือใครหมายถึงอะไร
ก็ไอ้พวกที่แบบ ไปต่างประเทศมาอย่างเงี้ย
มึงก็ไปต่างประเทศดิ
ก็ใช่ไงแต่กูทำไมกูได้ทำงานล่ะ
เอามึงไปต่างประเทศมาเหมือนกันเหรอ
กูไปสิงคโปร์มา
เรียบร้อย ที่มาเนี่ยไม่กลัวหรืออะไร เล่นไงวะ
ก็ยิงยิงแหละไม่ยากหรอก FPS
มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างวะ
เอ้า
เรียบร้อย
มันไม่มีอะไรเปลี่ยน
ได้เหรอ
ใช่
กูไม่เล่นนานนี่มึงไม่คิดจะมีอะไรเปลี่ยนเลยเหรอเกม
<laughs> ก็มันพัฒนา Overwatch 2อยู่มันทิ้งแล้วเกมเนี้ย
อ๋อ
ปล่อยทิ้งแล้วนะเว้ย อุ้ย
เอ้ากูตั้งกำแพงไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวดูดทางขวาเห็นปะ
เห็น โหโคตรเยอะ
嘿，我又回来啦。Thanks.
เราจะลอบเข้าไปข้างใน
Thank you.
เออเอามาดิ
เออเอาไอซิมไอซิม
谢谢。
รอบเข้ามาแล้วกูรอบเข้ามาแล้ว
Much better.
แหวกเข้ามาอย่างเนียนๆไม่มีใครรู้
ได้เปล่า
เอายิงหนึ่งนัดนี่ได้หนึ่งตัวด้วย
ไม่เงียบไม่เงียบ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กูมี surrender แล้ว
ติดอยู่ไง กลัวแบบดังอะ
การชุบกันเกิดขึ้นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครกั้นกำแพงไว้ซาด
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้
<laughs>
ปิดไว้เออปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เฮ้ยไฮไฮไฮ ไหว
ยอด
เฮียกูยังเล่นเก่งอยู่นี่หว่าไอ้สัส
เอ้ย <laughs> ไม่มั่นใจได้ไงวะ
เข้าได้เพราะ surrender เลยวะ
Thank you. Payload on the move.
แล้วกูเปิด stream ของมึงทำต้นตีนอะ
คุณผู้ชมก็คิดถึง
แม่งพิมพ์ไม่ไปไม่มีการตอบโต้เหี้ยอะไรทั้งสิ้น
พิมพ์มาในเกมด้วยหรือ
พิมพ์ไปใน stream มึงอะ
อ๋อกูไม่ได้เปิดอ่าน
โอ้ย เอาแล้วเทคนิคแล้ว
ลองหูแตก
เดี๋ยวมองโป้ไปดิ ใครปั่นมาน่ะ โอ้โหเพียบเลยสัตว์ เอาแล้วฟิตโดยที่ไม่มีคนเอาได้หนึ่งตัว
เอาแล้วไอ้หุ่นยนต์ตายไปแล้ว
ไอ้หุ่นยนต์ตายแล้ว เนี่ยมึงต้องมีกูไอ้เหี้ย
<laughs>
เล่นคนเดียวไม่ work หรอกเกมเนี้ย
พวกนี้อาจจะแบบไม่เหมาะไงเล่นแม็กคีอาจจะไม่เหมาะ
ไม่เล่นเกมนี้เล่นคนเดียวไม่ work หรอกจริง
<laughs> เล่นคนเดียวก็เล่นไปงั้นแหละเล่นให้ผ่านๆไป
<laughs> มีตัว หุ่นยนต์อยู่ตรงนู้นไกลๆ
ข้างบนมันมีตัว
เรียบร้อยตายแล้ว
Reaper อยู่
Get back in the fight.
ไว้เดี๋ยวเพจโหลด เฮ้ย Reaper หลัง Reaper หลังมึงไปหามึงแล้ว แถบดิ
ไม่ถึงอ่ะ
ไว้
เนี่ยมันบางจังวะ I am Tasmania
Thanks.
ข้างบน เออ
ก็อยู่ในห้องหลังข้างหลังได้แน่นอนบอกเลย
ยัง มัน
兵墙升起来吧！
ซ้ายหนึ่งตัว
不许走！
ยิงเต่าแล้วยา
โอ้โหเดี๋ยวมาโป้กูไข่ขาดเลยเฮีย ไม่ได้มึงจะมาแข่งตอนหลังไม่ได้
กลับก่อน
อ้าวเฮียบล็อกเดอะฮิว
เอา
เรียบร้อย
Reaper เข้ามา
โอ้น้องอ้วน
เอาพออีกทีนึงไม่ทันครับผม เฮ้ยทำไม Reaper มันบินได้
เราจะโฮอยู่ไหนวะน่าไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบนลงมาแล้วป้อม
ปัญหากู
<laughs>
<laughs> ไหว
ไปรถฮอกไหม
ซบยาต่อหน้าศัตรูอยู่
Payload is on the way.
เออ Ultimate Ready ก็จบดีวะ Reaper อยู่ข้างหลังนะ Get in there บ๊อบ จบ บอกเลยว่าจบ ลิงมาลิงมาครับผม
เย้
เดี๋ยว
เฮ้ย easy เว้ย
มึงต้องมีกูเว้ยจริงๆกูบอกเลย
easy ขึ้นวะ
<laughs>
<laughs>
เอ้า
เฮ้ย มันได้ไง
กูได้ตอนกูได้ยังไงเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยนะ อ๋อโลเลอร์ โอ้โห